การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแถลงทิศทางการส่งเสริมตลาดการท่องเที่ยวปี 2567 ประกาศเร่งฟื้นฟูการท่องเที่ยวไทยสู่ Moving Forward to Better พร้อมเสริมภูมิคุ้มกันสร้างความมั่นคงทางการท่องเที่ยว ลดการพึ่งพาจำนวนนักท่องเที่ยว มุ่งเน้นนักท่องเที่ยวที่มีกำลังซื้อสูง ในด้านสื่อสารการตลาดปี 2567 ยังคงดำเนินการภายใต้แบรนด์ Amazing Thailand กับแคมเปญ โมเมนต์ที่ใช่ สร้างได้ไม่ต้องรอ เพื่อออกไปหาสุขง่ายๆได้ทันทีที่เที่ยวไทย และแคมเปญ Meaningful Relationship ของตลาดต่างประเทศ ตั้งเป้ารายได้จากการท่องเที่ยวรวม 3 ล้านล้านบาท
การส่งเสริมการท่องเที่ยวในปีหน้านะครับมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้รายได้จากการท่องเที่ยวกลับมา Communication Campaign ในส่วนของคนไทยเราทำต่อเนื่องนะครับก็คือใช้โมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอ ส่วนตลาดต่างประเทศให้เขาส่งผ่านประสบการณ์ให้รับประสบการณ์ Meaningful Relationship ความสัมพันธ์ที่มีความหมายเพราะหวังว่าจะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวคุณภาพและมีจิตสำนึกดีเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยมากขึ้น